สวัสดีค่ะ มิ้วน้อยพาเพลินอีกแล้วค่ะ ทองอุไรได้พี่ทองอ้วนเป็นพี่เลี้ยง ส่วนทองพันช่างได้พี่ทองแท่ง แล้วก็ ทองไพลินได้พี่ทองหยดใช่ไหมลูก พี่ๆก็เล่นกับน้องค่ะคึกคักคึกคักแต่เช้า เด็กๆก็สนุกสนานคึกคักค่ะ เดี๋ยวแม่กิ่งจะมีให้ FC ช่วยแม่กิ่งดูนะคะว่าทำไมมิ้วน้อยของเราอ่ะมันจะมีอยู่สองตัวค่ะที่เป็นอาการนี้ พอน้องหายหน้าน้องจะเป็นเม็ดเม็ดเป็นเม็ดดำๆขึ้นมาค่ะ เป็นเม็ดดำๆขึ้นมา แม่กิ่งก็ไม่รู้ว่าแมวท่านใดเคยเป็นอย่างนี้บ้างไหม ของเด็กน้อยจะเป็นค่ะ นี่ค่ะแม่กิ่งให้ดู พอน้องหายน้องจะเป็นหน้าเม็ดๆแบบนี้ค่ะ แม่กิ่งก็ไม่รู้ว่าน้องเป็นที่อะไร เดี๋ยวแม่กิ่งว่าจะลองพาไปหาหมออีกทีนึงค่ะว่าทำไมหน้าน้องถึงได้เป็นแบบนี้ เนี่ยค่ะ เป็นอาการแบบนี้ค่ะเดี๋ยวแม่กิ่ง ว่าวันนี้จะพาน้องไปให้หมอดูทีหนึ่งว่าทำไมน้องมีเป็นแบบนี้แต่ส่วนอื่นน้องก็แข็งแรงดีนะคะ น้องก็แข็งแรงดีไม่เป็นอะไร ก็เพียงแต่ว่าตอนนี้ต้องฟื้นฟูเรื่องความ อ้วนให้เขาหน่อยเพราะว่ารู้สึกจะผอมลงกันเยอะอยู่เหมือนกัน จากตอนแรกพุงป่องๆกันตอนนี้เริ่มแฟบๆกัน แต่เด็กๆก็เริ่มกินได้แล้วค่ะ เริ่มเล่นสนุกสนานพี่ทองอ้นเล่นกับน้อง พี่ทองอ้นก็จะตามติดทองอุไรตลอดเลยนะคะ ถึงแม้น้องเขาจะเล่นกันไขว้ไปไขว้มา แต่น้องเขาก็ยังวิ่งตามทองอุไรอยู่ค่ะยังจำน้องได้ ตามคนไหนก็คนนั้นใช่ไหมลูก ฮะเป็นพี่เลี้ยงให้คนไหนก็เป็นให้คนนั้น ดู <laughs> น้องก็ลีลาเยอะค่ะ น้องลีลาเยอะ น้องนั่งเขาก็นั่งตามเดี๋ยวถ้าน้องลุกวิ่งเขาก็วิ่งตามค่ะวิ่งตามน้อง ส่วนทางนี้ พี่ทองแท่งเลี้ยงน้องนะลูก เด้อเดียงด่างของแม่เลี้ยงน้องนะช่วยแม่เลี้ยงน้องนะลูกนะ ทองแท่งจะกินเก่งมากกับทองหยดพอๆกันค่ะแต่ไม่ค่อยอ้วนกันสองคนนี้ แต่ว่าแม่กิ่งก็ถ่ายพยาธิให้น้องอยู่เรื่อยๆนะคะ แต่น้องไม่ค่อยอ้วนกัน คึกคักคึกคักแม่แม่เห็นพวกหนูเล่นกันแบบนี้ก็ดีใจเพลิดเพลินนะลูกนะ พวกหนูมาส่งความสุขความเพลิดเพลินให้กับแม่แม่ตลอดเลย ดูแล้วสดชื่นค่ะ เห็นพวกเขาเล่นกันสนุกสนานสดชื่น วิ่งกันแม่กิ่งถ่ายแทบไม่ทันค่ะ ที่รับเล็บก็รับเบาๆลูก แย่งกันแย่งกัน แย่งกันไปกอด บ้านหลังน้อย จะพังไม่พังแหล่บ้านหลังน้อย เสาขาดไปแล้วหนึ่งต้นใช่ไหม เก่ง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 เดินผ่านพี่เขาขนลุกขนพอง เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะให้ลูกออกเที่ยวก่อน เดี๋ยวให้ลูกแข็งแรงดีก่อนนะ ลูกน้อยแข็งแรงดีก่อนเดี๋ยวแม่ให้ทอง อำไพออกมาเหมือนกัน เด็กๆแม่กิ่งก็จะเอาออกเป็นช่วงๆนะคะไม่ได้เอาออกตลอด พวกหนูมีอุโมงค์เยอะแยะเลยลูก มีอุโมงค์3อันเลยอุโมงค์เล็กอุโมงค์ใหญ่ เด็กๆชอบค่ะชอบมุดอุโมงค์กัน